สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในราชอาณาจักรจากผมผู้พันนักขายไก่ ทางอาณาจักรได้มีการจัดงานเพื่อเฉลิมฉลองวันสำคัญเนื่องในวาระโอกาสยึดอำนาจครบ หก เดือนของจอมมารหน่อไม้ปีศาจ ทิน่า บอโบริต้า รับชมบรรยากาศสดจากนักข่าวภาคสนามได้เลยครับ
ครับผม ขณะนี้ผมอยู่ภายในงานแล้ว ที่อยู่กับผมตอนนี้คือประชาชนที่มาร่วมงานนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ตลอดระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมาหลังการปกครองของราชาหน่อไม้ปีศาจ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทีน่าที่เข้ามาสร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะ สร้างสีสันในชีวิตที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณสำหรับ หก เดือนนี้ และต่อๆไปก็ฝากตัวด้วยนะครับ หลังจากนี้ จุ๊บ
ผมมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ผมไม่สามารถตกหลุมรักใครได้อีกนอกจากคุณหนูราชาปีศาจหน่อไม้ครับผม
โอเค ต้องบอกงี้ก่อน ผมอะไม่ได้รู้จักน้องมาตั้งแต่ไลฟ์เดบิวต์ของน้องอะ ผมรู้จักน้องมาหลังจากนั้นหนึ่งเดือนมั้ง เพราะช่วงนั้นอะผมติดตาม Lady Mac ไง แล้วคิดว่า เออ ค่ายนั้นผมไม่รู้จักว่าค่ายด้วยซ้ำอะ <laughs> ผมนึกว่ามีแค่ Lady Mac คนเดียว เพิ่งมารู้จักน้องประมาณเดือนหนึ่งมั้ง หลังจากน้องเดบิวต์อะ เพราะว่าช่วงนั้นมีทั้ง Lady Mac ที่ไปหาน้องแล้วก็ Discord Genolight ที่เพิ่งสร้างอะเนาะ ก็เลยรู้ว่า เอ้า มีหลายคนที่ว่าค่ายเนี้ย ก็เลยดูไลฟ์นั้นไป แล้วก็ติด เออ น้องน่ารักอะ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะ แต่ว่าพอดูดูไปเหมือน เหมือนมีลูกอะ ทั้งๆที่ผมยังไม่มีแฟนด้วยซ้ำอะ <laughs> เออเออเออ ตลอดหกเดือนนี้ก็ ผมถือว่าน้องโตขึ้นนะ โตขึ้นเยอะเลยอะ ในฐานะวีอะนะ แล้วก็ขอให้น้องโตขึ้นแบบนี้ต่อๆไป เออ พวกผมก็จะติดตามดูน้องต่อไปนะครับ ปอลอเดี๋ยวจะหาเวลาว่างดูไลฟ์เดบิวต์นะฮะ ขอบคุณครับ
ตั้งแต่อยู่ท่านทีน่ามาหกเดือน ทำให้ชีวิตผมได้เปลี่ยนไป จากการที่เห็นท่านทีน่าบโบริต้ามาตลอด หก เดือน ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่าง After Effects จนต้องหันมาฝึกใช้กันเลย ท่านเป็นปีศาจที่น่ารัก น่าเอ็นดู น่าแกล้งมากๆ นี่ก็ครบครึ่งปีตั้งแต่ท่านทีน่ามาปกครองเหล่าหน่อไม้ และก็ขอให้ท่านจมูกงอกมาเร็วๆ <coughs> ขอให้ท่านจงจงเจริญ และอยู่กับเหล่าหน่อไม้ไปเรื่อยๆเลยนะ หน่อไม้รักท่านทีน่า
หก เดือนที่ผ่านมานั่นเหรอครับ อืม ผมขอสารภาพโดยตรงเลยว่าช่วงแรก ๆ นั้นไม่ต่างเลยครับ เพราะผมแทบจะไม่ได้สนใจอะไรเลย หรือแบบผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบ เอ่อ ท่านขึ้นครองประเทศของเราแล้ว อะไรแบบนี้ ผมมารู้จักท่านจริง ๆ ก็น่าจะเป็นรายการถ่ายทอดสดที่ท่านขึ้นไปเล่นแคมป์ไฟบนภูเขาอะครับผม ใช่ครับผม น่า น่าจะไลฟ์นั้น ซึ่งตอนผมได้ดูนั้น ท่านได้มีโมเมนต์หนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจอย่างมาก นั่นก็คือท่านหลับคาไลฟ์ครับ ใช่ครับ ท่านหลับคาไลฟ์ถ่ายทอดสดเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้ผมแบบประทับใจมาก เพราะผมสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นในการที่แบบอยากจะขึ้นไปทำงานของท่าน ที่ท่านอยากจะแบบถ่ายทอดสดโมเมนต์ที่ท่านขึ้นไปทำกิจกรรมข้างบนนั้นน่ะครับผม แล้วหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของผมเลย ที่ทำให้ผมอยากจะรู้จักท่านมากขึ้น มาติดตามท่าน มาทำความรู้จักกับท่าน หาสิ่งต่าง ๆ กิจกรรมต่าง ๆ ที่พยายามจะมีส่วนร่วมกับท่าน ได้แกล้งท่าน ได้เล่นท่าน เอ๊ย ได้ซัปพอร์ตท่าน อะไรแบบนี้อะครับผม ครับผม ก็คงประมาณนี้อะครับ ถ้าเป็นไปได้ยังไงผมก็คงอยู่คอยสนับสนุนท่านต่อไปเรื่อย ๆ ครับผม ขอบคุณมากครับ
อืมหกเดือนแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม นานเหมือนกันนะเนี่ย ตอนที่ผมรู้จักท่านราชาหน่อไม้ครั้งแรกเนี่ย ก็น่าจะเป็นตอนสัก อืม ตอนนั้นท่านน่าจะขึ้นครองราชย์ใหม่ๆ ผมและแก๊งหน่อไม้ของผมนั้นได้ถูกรับเชิญ ให้ไปร่วมกิจกรรมขับรถเล่นร่วมกับท่าน ผมบอกเลยว่าช่วงเวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิต ตอนนั้นน่ะผมเห็นท่านราชาของพวกเรา ถูกรุมชน ถูกรุมยิง ถูกรุมเขวี้ยงระเบิดใส่ ถูกรุมดันให้ตกลาวา แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น แต่ท่านก็ไม่เคยโกรธพวกเราชาวหน่อไม้เลยสักครั้ง แต่อาจจะมีด่าบ้างเป็นบางครั้ง แต่ท่านก็ไม่ได้โกรธจริงๆ ใช่แล้วล่ะ อีกสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือ หน่อไม้ทุกคนน่ะชอบล้อว่าท่านนั้นไม่มีจมูก แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องหลักการของพิกเซลแล้ว ถ้าเราซูมเข้าไปที่จมูกของท่านนั้น เราจะพบว่า ใช่แล้วครับ มันไม่มีจริงๆ ก็อาช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าผมนั้นอยากติดตามท่านไปชั่วชีวิตเลยล่ะครับ
ไก่ผู้พัน ไก่ทอดแสนอร่อยที่ถูกทอดด้วยความพิถีพิถันด้วยน้ำมือของชายแก่ผู้ใส่แว่นแปดบิต ด้วยเครื่องปรุง สิบเอ็ด ชนิดที่ถูกคัดสรรมาอย่างดี กลิ่นหอมของไก่ทอดนั้นไม่เป็นสองรองใคร ยิ่งรสชาตินั้นไม่ต้องพูดถึง ผมชอบกินมันทุกวันเลยครับ ผมชอบมันมากๆเลย โอ้โห อร่อยมากๆเลยครับ ผมแนะนำครับแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดสูตรดั้งเดิม หรือจะเป็นไก่ทอดสูตรแซ่บเผ็ดร้อน ทางเรารับรองว่าอร่อยแบบขึ้นสวรรค์แน่นอน ลองกันสิครับ ไก่ผู้พัน ไก่ผู้พัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ๆโฆษณาอะไรขึ้นเนี่ย
เออโฆษณาอะไรวะผู้โฆษณาไอ้ไก่ผู้พันที่แม่งพากใช่ไหมทุกคน
เออสงสัยมันยึดช่องแล้วมั้งเนี่ยโอ้
เออแล้วกำลังดูถ่ายทอดสดกำลังสนุกเลยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
โอ้หมดลมเลยหมดลมโอ้ปิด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 เฮ้ย นะเอากีตาร์มาใช่ปะ
เออเอามาเอามาเอามา
เอ้ยเล่นเพลงให้ฟังหน่อยดิขอแบบชื่นใจชื่นใจ
เออ
ลมเสียมากเลย
สักเพลงก็ลมเสียตอนนี้ไม่ไหวแล้วหัวเราะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มามาฟังเพลงกันดีกว่าฟังเพลงมามา
เฮ้ย เพลงที่นายเล่นน่ะ มันคุ้นหูข้ามากเลยว่ะ
ไม่คุ้นมาจากไหนเนี่ย
พวกเองจำได้หรือเปล่าตอนที่ราชาลงมาเปิดร้านไอติมในเมืองอ่ะ
อารมณ์ไหนของท่านเนี่ยมาเปิดร้านไอติม
จำได้แต่ข้าจำเหตุการณ์นั้นได้
ไม่รู้หรอกนะว่าอารมณ์ไหนแต่ว่าตอนที่ข้าไปซื้อไอติมมานะ สิ่งที่ข้าได้กลับมามันไม่ใช่ไอติมมาดิ
ได้อะไรกลับมา
อะไรเหรอมันคืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
ข้าได้ ไอติม
ไอติม
ไอติมมันคืออะไรอธิบายอธิบายข้าฟังหน่อยมันคืออะไร
ไอติมของข้ามันอันเล็กยิ่งกว่านิ้วก้อยของข้าอีก
จุดจิ๊ดงั้นเหรอจุดจิ๊ดเลยนะไอ
จริงเหรอ
แต่บรรดาหน่อไม้ของคนแบบว่าแต่บรรดาหน่อไม้คนอื่นนะ ได้อันปกติอันเบลอเลยอ่ะ
อาจจะเป็นเพราะหน้าตาหรือเปล่าท่านอาจจะเป็นหน้าตาเพราะหน้าตา
หรือเปล่า
เออหน้าตาท่านไม่ดีหรือเปล่า
ก็หน้าตาดีเท่าพวกเจ้าทุกคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดอย่างนี้มันไม่ไม่ได้แล้วคิดดีๆคิดดีๆคิดดี
หรือว่าท่านราชาทรงเกียรติข้าแล้ว
โอ้โห
มันไม่
เป็นไรนะไม่เป็นไรนะเขาไม่เกลียดหรอกเขารักทุกคนแหละ อาจจะแค่ยกเว้นแค่บางคน
บางคนนั่นนะ
ข้ามีหลักฐานให้ด้วยนะนี่ดูนี่สิ
ชาวบาทใช่ไหมชาวบาทก็อ่ะรถแดงชาวบาทมันก็จะแบบ อ่ะรถแดงซาวบาทค่ะ อันนี้คือซาวบาทซาวบาทเว้ยให้เยอะไปอะซาวบาทมันเยอะไปแล้วตรงนั้นเออสลัดซาวบาทก็ ก็ก็แบบนี้เลยแล้วกัน เออเนี่ยซาวบาทค่ะ
เจ้าเห็นไหม ในหลักฐานอะมันบอกอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรนะเพื่อนพอพูดถึงแล้วฉันก็โดนท่านราชา กลั่นแกล้งแบบนี้เหมือนกันเลยเว้ยเพื่อน
มันโดนเรื่องอะไรกันเหรอ
โดนอะไรมา
โดนอะไรมา
เออมันเศร้ามากเลยมันแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
มันเป็นขนาดนั้นเลยเว้ยเพื่อนมันแบบ
ไหนไหนลองเล่า
จิตใจของฉันเลยเว้ย
ไหนลองเล่าลองเล่าระบายมาสิเพื่อนลองเล่าแล้วระบายมาสิ
เออเล่าให้ฟังได้นะพวกเราล้อมพร้อมรับฟังเสมอ
พร้อมรับฟังอยู่แล้วมามามา
คือคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือฉันน่ะเวลาโดนท่านราชาเรียกไปทำนู่นทำนี่ฉันก็แบบ ชอบจะไอ้ท่านราชาก็ชอบเรียกฉันว่าแมลงสาบอ่ะเพื่อนมันโหดร้ายมากเลย
แมลงสาบ
เดี๋ยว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  นายนายไม่ใช่แมลงสาบเหรอ
เออนั่นสินายไม่ใช่แมลงสาบกันเหรอ
ก็เป็นแมลงสาบมาตลอดเลยเนี่ย
โอ้ที่ฉันมองนายผิดมาตลอดเลยแล้วเนี่ย
โอ้โหอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะ
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
เปิดโลก
ฉันว่าฉันไม่ได้จะได้มีเรื่องกับท่านราชาแล้วนะฉันจะมีเรื่องกับพวกนายนี่แหละไอ้พวกเพื่อนเลวเอ้ยไอ้สารเลว
ก็มันเป็นแค่การล้อเล่นนะ
เออหยอกเล่นเฉยๆ
หยอกเล่นเฉยๆนะต่อถึงหยอกเล่น
ท่านอาจจะแค่หยอกนายเล่นหรือเปล่า
เออ
เนี่ยนายดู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 นะฉันมีหลักฐานให้ดูนายดูนี่ดิ
โอ้หลักฐานอีกแล้ว
ไหนไหนไหน
ฝังใจแล้วด้วยโอ้โห
เออฉันเก็บไว้หมดเลยอ่ะนี่
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อี ห้องซินมีแมงสาบอี อิว โอ้ my god คุณปีเตอร์คุณปีเตอร์มาอยู่นี่ได้ยังไง คุณปีเตอร์เข้าห้องเขาไม่ดีนะ
โอ้คลิปนายดูแล้วมันน่าเศร้าจริงๆด้วยตามที่นายบอกจริงด้วย
สรุปปีเตอร์ไม่ใช่แมลงสาบเหรอ
ไม่
แต่ว่า แต่ว่านะแต่ว่านะพอพูดถึงเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะพวกเราก็เคยทันโดนท่านราชาบูบี้มารอบหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอจำได้ไหมตอนที่ท่านดันนโยบายเรื่องหนึ่งขึ้นมาน่ะที่ท่านอยากดัน เออสินค้าเป็นแก้วอ่ะเออต้องการเป็นแบบสินค้าประจำประเทศจำได้ไหมจำได้ไหม
โอ้ยจำได้ไหมได้แม่เลย
ค่ะไม่ได้น นสามวันสามคืน
เออที่
เออ
นั่นน่ะเหร
บอกว่างานด่วนโอ้เราก็อดหลับอดนอนทำให้
ไม่ได้นอนเลย
ไม่ได้นอนกันเลยล็อกยังไงล่ะเออแบบทุกคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนใช้งานพวกเราแบบเยี่ยงทาสข้าไม่ข้าไม่เข้าใจ
ใช้งานใช้งาน เป็นต่อไปอย่างฉัน
เอายอมรับแล้วอย่างนั้นเหรอเจ้าแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ส่งแก้วไหนไปก็ไม่ผ่านยังไงก็ไม่ผ่านแล้วเป็นไงสรุปมาผ่านสองสองแก้วสุดท้ายท่านพวกท่านจำได้ไหมมันเป็นอะไรท่านจำได้ไหม
อะไรจำจำไม่ค่อยได้จำได้ว่าโดนรังแก
จำไม่ จำได้เยอะ
โดนใช้งานอย่างทาสแต่ว่าจำแก้วไม่ได้เลย
มากเลยอะ
นี่นี่ข้าพกมันมาด้วย นี่แก้วแรก แก้วแรก
อุ้ย
แก้วน้ำมีจมูก
เจ้าซื้อมาเลยเหรอ
ใช่ข้าซื้อมาเลย แบบข้าแบบจำฝังใจมากว่าข้าชอบแก้วนี้มาก แล้วนี่นี่อย่าอย่าอย่าเพิ่งซื้อก่อนเหลืออีกแก้วหนึ่งนี่อีกแก้วหนึ่งก็แก้วโปรดของข้านี่ แก้วหนังน้ำแข็ง
โอ้เย็นชื่นใจ
ไม่นะแก้ว
เย็นใจเยือกเลยนะ
โอ้มันหนาว
หนาว
มันหนาว
พวกเจ้าไม่ซื้อเก็บไว้เหรอ Exclusive item มาท่าไอเรื่องประเทศเราเลยนะ
ข้าออกแบบมันไม่เข้ารอบข้าก็ไม่ซื้อ
ซื้อ
โอ้
รับไม่ได้ รับไม่ได้
ข้าอุตส่าห์ตั้งใจขนาดนี้
พวกเจ้านี่กระจอกจริงๆกระจอกจริงๆไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เราเป็นเพื่อนกันจริงปะวะ
เออเออทุกคน ทุกคนก็สามารถแต่งแก้วน้ำชาด้วยได้ด้วยนะ มาร่วมสนุกด้วยกันเถอะ ใช่ มาตกแต่งแก้วน้ำชาไปด้วยกันแล้วกัน
เนี่ย ท่านอ่ะ ท่านก็มีเรื่องดีๆเหมือนกันนะ ท่านอ่ะ
จริงเหรอ
เคยปลอมตัวเป็นแม่ชีมาปลอม
ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน
ตัวท่านเลย
แล้วท่านอ่ะ
ไหนท่านลองว่ามาสิ
ลงมาพบปะประชาชนแล้วก็สร้างห้องน้ำเลยนะ ดูสิดูสิ
ลงมาตอนไหน ลงมาตอนไหนข้าไม่เคยเห็นตอนไหนตอนไหน
ข้าไม่เคยเห็น
ตอนที่ทุกคนกลัวกันน่ะ แล้วท่านก็ปลอมตัวเป็นแม่ชีลงมา
ปลอมตัวมา
ลงมาเหรอ
หายากนะเนี่ย แล้วท่านน่ะ ก็มาสร้างห้องน้ำด้วยนะตามมาขุดหลุมใหญ่มากเลยอ่ะ ใช่ห้องน้ำใหญ่มาก ท่าน
ใหญ่มากใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนท่านใหญ่
เนี่ยดูดิ
ขนาดไหนท่าน
ดูดิ ดูรูปที่เราแอบถ่ายไว้มันใหญ่ใหญ่มากเลย ใหญ่
ถ่ายท่านราชาอย่างนั้นเหรอ
ใหญ่
มันแอบ
ใหญ่เท่านี้เลย
ถ่าย
แอบถ่ายเหรอ
แต่ท่านรู้ตัวไง
โอ้ปาปาลัสซี่แถวนี้น่ากลัวจริงๆ
เออ
ไหนไหนข้าขอดู
เออขอดู
ไหนนี่ดูดู
ดูรูปสิดูรูป
เนี่ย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 ไปดูไปดู
ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองจริง
นี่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 
ห้องน้ำไปทางไหน ที่โบสถ์ของเรามีห้องน้ำบริการไว้อยู่แล้วนะคะ ลองถามแม่ชีแถวนี้ดูนะคะ อันนั้นหลุมศพหรือเปล่า ไม่มีได้มีป้ายชื่อสลักไว้ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ
โอ้ท่านก็มีจิตใจดีงามเหมือนกันนะเนี่ย นี่
นั่นสิ
เราจำได้ตอนหนึ่งเราอะทำเกมไปให้ท่านเล่น เออ
โอ้ขนาดเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไอ้ชมอีกชมอีกเก่งใช่ไหมล่ะเราอะ
เก่ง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 
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
แล้วท่านว่ายังไงอ่ะ
ท่านว่าไงบ้างท่านว่าไงบ้าง
ตอนท่านเนี่ยท่านได้เกมไปปุ๊บนะโอ้โหท่านดีใจมากเอาไปไลฟ์ถ่ายทอดสดให้คนทั้งเมืองดู
โอ้ขนาดนั้นเลยขนาดนั้นเลย
ใช่
สนุกน่าดูเลยนะเนี่ย
โอ้บอกเลยสนุกมากแบบตอนเล่นอ่ะท่านนี่ยิ้มไม่หุบยิ้มไม่หุบมีความสุขสุดๆโอ้
ขนาดนั้นเลย
ใช่
กอไก่หรือขอไข่
เลยนะว่าเกมน่าสนุกแบบนี้มันจะออกมาจากหัวเจ้า
ข้าน่ะเก่งอยู่แล้ว
ดีนะที่จัดที่ไอ้ท่านราชาหน่อไม้ไม่ชมถึงพ่อถึงแม่เจ้า
อืมนี่ถ้าถ้าชมถึงพ่อถึงแม่ข้าก็น่าตกใจหน่อยเพราะข้าทำคนเดียว
โอ้
นี่นี่
คนเดียว
ถ้าพวกเจ้าอยากเล่นนะเกมยังเปิดให้โหลดอยู่นะเอ้ยจริงด้วยจริงด้วยเนี่ยเนี่ยคลิปบรรยากาศถ่ายทอดสดอ่ะมันยังอยู่อยู่เลยนี่พวกเจ้าดูดูเดี๋ยวข้าเปิดให้ดูผลงานใส่กรอบเลย
ดูด้วยดูด้วย
อย่างนั้นหรอ
ใช่ของดีก็ต้องอวดดินี่ดู
โอเค โอ้ยดูดู
ท่านราชาของเราเนี่ยยังมีความสามารถอีกมากมายนะดูสิความสามารถในการออกรบของท่านแล้วก็ไม่เป็นสองรองใคร
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้น
สมัยนี้เขาไม่มีสงครามกันแล้วนะจะไปออกรบตอนไหน
ตอนไหนอ่ะ
เจ้าไม่รู้อะไรสมัยที่พวกเจ้าเนี่ยยังไม่เป็นหน่อไม้ยังไม่เกิดกันเนี่ยเมื่อประมาณไหนดูสิสี่สี่ไม่ก็ห้าล้านปีที่แล้วเนี่ย
เยอะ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 โอ้ยเท่าไหร่กันแน่เนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไปไหมฮัลโหล
เยอะไปสงครามวาโรครั้งที่เจ็ดสิบเนี่ยท่านเนี่ยได้นำทัพออกรบต่อสู้อันอย่างเรียกได้ว่าถึงพริกถึงขิงจริงๆท่านเนี่ยเป็น เอ็ม วี พี ของเกมนั้นเลยนะจะบอกให้ต้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ท่านนี่ท่านโม้หรือเปล่าเนี่ย
ท่านเก่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ
ท่านโอยเกินไปหรือเปล่าโอยเกินไป
เรื่องมันเก่าแล้วไหนละหลักฐาน
ไหน
ไหน
หนังสือประวัติศาสตร์ที่ข้าจะเปิดให้ท่านดูโอ้ยกูแก่แต่กูไม่ได้โง่ขนาดนั้นไม่ได้ฟัง
ท่านใจเย็นๆนะท่าน
ใจเย็นๆนะ
ไหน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 หลักฐาน
ไหนไหนไหน
นี่หนังสือประวัติศาสตร์ นี่นี่ดูนี่ดูดูดู
โอ้ยจะขาดปะเนี่ยหนังสือเก่าจัด
เก่าขนาดนี้เลย
นิดหน่อยหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะนี่นี่อ่านออกอ่านออกดีดีดี
จัดไปหัวหนึ่งโอ้โหแกจะพลิกสู้ฉันงั้นเหรอ ฮะ เป็นใครจากไหนกันถึงกล้ามาพลิกสู้เนี่ยฮะ โอ้โหเจ้าพวกกระจอก
มหาสงครามครั้งนั้นน่ะ ถ้าไม่มีท่านหนอราชาหน่อไม้ของพวกเราน่ะก็ไม่มีพวกเราในวันนี้ ความสามารถของท่านน่ะไม่เป็นสองรองใคร
อย่างนี้
ยอดไปเลย เสียอย่างเดียวในสงครามวาโรน่ะ มันจะมี side game ที่เรียกว่าการหยอดกาชาหาปืน
กาชางั้นเหรอ
กาชางั้นเหรอ
กาชาเลยเหรอ
ชางั้นเหรอ
สมัยนั้นน่ะ ท่านเป็นคนที่เกลือที่สุด เกลือมาก
เราก็เข้าใจท่านนะ
หยอดอะไรไม่ได้เลยฉันน่าเศร้า
น่าเศร้า
ช่างน่าเศร้า
น่าเศร้าจริงๆน่าเศร้าจริง
น่าเศร้ามากเลย
น่าเศร้า
แต่จะว่าไปแล้วนะ พอพูดถึงความการแสดงความสามารถของท่านเนี่ย ก็ทำให้ข้านั้นคิดถึงการถ่ายทอดสดครั้งหนึ่งของท่าน ที่ทำให้ข้าประทับใจเป็นอย่างมากข้าว่าพวกเจ้าก็น่าจะอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ถ่ายทอดสดไก่ผู้พันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไก่ผู้พันแน่นอนท่านเอาอะไรมาไก่ผู้พันเทียบกับท่านราชาของพวกเราไม่ได้
มันอร่อยอ่ะ
โอ้ปัดตกไก่ไก่เนี่ยไม่ไหวไม่ไหว
ตกไม่ใช่
ไหนไหนท่านลองพูดมาสิการถ่ายทอดสดที่ท่านว่าเนี่ยคืออะไรกัน
ท่านจำได้ไหมถ่ายแล้วที่ท่านได้เดินทางขึ้นเขาไปเนี่ยจำได้ไหมที่ท่านถ่ายทอดสดว่าท่านไปทำภารกิจข้างบนภูเขาน่ะ
จำได้ครับจำได้ข้าเป็นคนเตรียมของให้ท่านเองเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่ใช่ การถ่ายทอด
เต็มอะนะ
ใช่ใช่การถ่ายทอดสดครั้งนั้นอ่ะข้าประทับใจในตัวท่านราชาเป็นอย่างมาก ท่านทั้งปิ้งหน่อไม้ทั้งปิ้งมัชเมลโล่เหล่าประสบการณ์ต่างๆนานาที่ท่านประสบที่ท่านผ่านพบ เจอมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังเพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเราหน่อไม้ครั้งนั้น เนี่ยขณะท่านทำงานหนักมากในการทำรับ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 ตำแหน่งนี้แล้วท่านก็หลับ จำได้เลยครับจำได้ท่านหลับคาการการไลฟ์ในครั้งนั้น
โอ้ท่านคงจะเหนื่อยมากเลย
ทำงานหนักขนาด
ท่านคงจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหม
โอ้
โอ้
ท่านราชานี่ก็ทำอะไรให้พวกเราเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้นี่ตอนนี้แบบข้ารู้สึกผิดมากข้ารู้สึกผิดมากที่แบบก่อนหน้านี้ข้ามองท่านผิดไป ข้ารู้สึกจริงตอนนี้ข้า
เองก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้ข้าขอสาบานไว้ว่าข้าจะติดตามท่านไปตลอดชีวิต ท่านราชาจงเจริญ
จงเจ
ท่านราชาจงเจริญ
ริ
จงเจริญ
ท่านราชาจงเจริญ
ทำไมทำไมทำไมสองคนแรกมันซึ้งแล้วทำไมของหนูมันถึงเป็นแบบเนี้ยทำไมส่งเออทำไมของหนูมันถึงไม่ซึ้งแบบสองคนแรกอ่ะทำไมกันทำไมล่ะ
เพราะท่านไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร หนูมีทุกอย่างหนูมีทั้งความน่ารักความสดใส และพร้อมที่จะมอบความสนุกสนานให้กับทุกคนทำไมล่ะหนูไม่มีอะไรกัน
ไม่มีจมูกไงล่ะท่าน ฮ่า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 
หน่อยหน่อยนี่หน่อย